พาคุณผู้ชมไปดูปกติแล้วเนี่ยถนนหนทางที่ว่าลำบาก
อืม
คือจุดไหนที่มันอยู่ห่างไกลลำบากนี่ก็ลำบากจริงๆนะ
ครับ
ค่ะ
ลำบากแบบจริงจังถ้าจะพูดถึงถนนหนทางเส้นนี้ที่อุ้มผางจังหวัดตากคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่หฤโหดสำหรับผู้ขับขี่และที่สำคัญยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงมันหนักหนามากแต่ทีนี้ครับเงื่อนไขตอนนี้เนี่ยสำคัญเพราะว่าภารกิจในการเดินทางไปส่งข้อสอบกับเส้นทางที่หฤโหดเส้นทางนี้ภาพจะเป็นอย่างไรไปดูภาพนี้ฮะ
ภารกิจรับส่งข้อสอบนะครับ นี่ครูจักรนะฮะ จมไปทั้งคัน <laughs> ตอนนี้รีเฟอร์กำลังดึงขึ้นนะฮะโรงพยาบาล ไหวไม่ไหว
เอายังไงดีอะ เอายังไงดีคุณผู้ชม
นี่มันเส้นทางอะไรกันครับเนี่ยต้องพูดแบบเนี้ยโลกโซเชียลต้องพูดแบบเนี้ย
เนี่ยหารือโหดไหม
ครูจ๊ะบอกว่าจมไปทั้งคันคุณ
เนี่ย ครับ
เออ
ผู้ชมเห็นภาพแล้วมันโอ้โหมิดคันจริงๆนะเนี่ย
ใช่เรียกว่ารถกระบะคันนี้จมทั้งคันจมโคลนจริงๆครับจน
โอ้โห
ครับ
ชาวบ้านเนี่ยต้องมาช่วยกันดึงนะ
ครับ
ต้องมาช่วยกันดึงขึ้นมาครับเพราะว่าด้วยกำลังแรงม้าที่มีต่อให้กี่ร้อยแรงม้า
ไม่พอ ไม่พอ
ก็ไม่พอเนี่ย
โอ้โห
และไม่ได้มีรถแค่ครูจ้าอย่างเดียวนะรถพยาบาลข้างหน้าก็ติดลมเช่นเดียวกันนะครับ
ใช
โอ้โห
่ใช่และเนี่ยครับอย่างที่บอกว่าก็ต้องช่วยกันดึงขึ้นมาและโชคดีที่รถฉุกเฉินคันนี้ไม่มีผู้ป่วย
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ทำให้สามารถเปลี่ยนภารกิจมาช่วยดึงรถโรงเรียนขึ้นจากโคลนนี้ได้ครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าดูงานนี้แล้วแหมถ้าจะสุดกำลังจริงๆครับคุณผู้ชมครับทั้งเครื่องยนต์ทั้งยางรถบอกว่าอยากจะร้องขอชีวิตเหลือเกิน
เขาจะไปไหนกันเนี่ย
เส้นทางนี้หฤโหดจริงๆ
ทำไมเขาต้อง
คือ
อดทนขนาดนี้
เส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางหลักนะเป็นเส้นทางหลักอำเภออุ้มผางไปยังบ้านเลตองคุ
ค่ะ รอ
อืม
วันเกิดเหตุเนี่ยรถกระบะคันนี้
ค่ะ
ต้องไปส่งข้อสอบให้กับนักเรียนที่บ้านเลตองคุครับ
โอ้ย ไปส่งข้อสอบ
ไปส่งข้อสอบ
ดูเส้นทางซะก่อน
ไปส่งข้อสอบที่บ้านเลตองคุแล้วก็ที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านตะละโค้ง
โอ้ย
แต่รถเนี่ยมาจมโคลนสูงเกือบ2 เมตรขอความช่วยเหลือจากรถฉุกเฉินนี่รถฉุกเฉินของสุขศาลาพระราชทานครับเพื่อให้สามารถไปส่งข้อสอบให้กับเด็กๆได้ทันเวลาครับ
อืม
บางทีเนี่ยเราใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยเป็นวันนะครับ7 ชั่วโมง6 ชั่วโมงนะครับสำหรับการเดินทางธรรมดานะครับแต่ถ้าสภาพที่เห็นว่ารถติดลมรถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเวลาก็จะยิ่งกว่านั้นนะครับ
นี่ครูณรงค์ยอมรับบอกว่าโอ้โหเหนื่อยกับการเข้าออกพื้นที่ในแต่ละครั้งเพราะว่าทั้งธุรกันดารแล้วก็ห่างไกลจากตัวอำเภอฮะ
เห็นใจครู ค่ะ
เส้นทางนี้เนี่ยเขาบอกว่าไกลจากตัวอำเภอประมาณสัก200 กิโลเมตร แต่ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนนะ
อืม
คุณครูบอกว่ารู้สึกสุขใจภูมิใจที่ได้ทำภารกิจนี้เพราะว่ารู้ว่าปลายทางเนี่ยมี
อืม
ค่ะ
ชาวบ้านแล้วก็เด็กๆที่นั่นเนี่ยรออยู่นะครับ
โอ้โหนับถือน้ำใจของครูณรงค์นะ
โอ้โห สุดยอด
แค่เห็นเส้นทางแล้วก็คิดว่าเดินก็ยังไม่ไหวเลยนะนี่รถไปนะ
ไม่ไหว ครับ
ติดลมไปหมดนะฮะ